มาจน ใหม่ล่าสุดแปดทิศขั้วคู่เนาะก็ไม่ต้องทำตำหนิที่ตาลูกเนาะก็เห็นทางก็ ยังก็ ทางเจียยี่ บ่แม่นเจียยี่วะ ทางหยังวะ ก็ ก็มาทางจากพุละทางเอ่อเอ่อไทย ทางเถาหยวนจงดี ก็อิหยังอีกก็สิ้นจูบ่เออทางสิ้นจูเนาะ ก็ไม่เห็นเห็นลูกเราว่ามีตำหนิอยู่ตาเนาะนั่นคือขวบวกลบเวตำหนิสิรู้หรือก็คือก็ดอกใดก็แต้มหน่อยแต้มหลายก็คือขวห้าสองสี่สามหกเอี่ยมแม่บาดนี้ก็ลองเห็นลูกก็คือขวคู่บัดนี้ เออก็บ่มีตำหนิอยู่ตาก็คือขวหกหกเนาะ ขวห้าห้าเนาะสิว่าจังไดอีกเนาะ <laughs> นี่ขวดสองสองหรือห้าห้าก็ได้เนาะนี่อันนี้เซตกับขวดได้นี่เนาะ นี่ นี่เฮ็ดไหมขึ้นไม่ไหมอยู่ครับผมเนาะ ก็มันเลยฟิตเปียเหมือนกับติดเทอร์โบนะห้า ก็เซตสองสองห้าห้าก็คือความหมายเท่ากันเนาะ แค่ว่าก็คือ บันไดหกขั้นเนี่ยมันมีอยู่สามจุดหกจุดเนาะจุดแรกเนี่ย เออแม่นขวดสองสองเนี่ยก็จุดแรกเนี่ยสิเป็นห้าก็ได้นะจุดสองสิเป็นสองก็ได้จุดสามสิเป็นห้าก็ได้เนาะขวดห้าห้าเนี่ยจุดแรกอาจเป็นสองก็ได้จุดสองอาจเป็นห้าก็ได้จุดสามอาจเป็นสองก็ได้เนาะนั่นก็คือก็ความหมายเดียวกันเนาะ นี่ก็เลยเซตขวดห้าห้าให้เบิ่ง ขวดหกหกนี่คือขวดตายแต่เอาขวดหกเอียวสองชุดจับมาใส่กันซื่อๆเนาะสิทดสอบก็คือขวด นี่ก่อนเนาะอันนี้ก็คือใส่ตันขวดตายอันนี้ก็ใส่โป่งเช็ดกับขวดเนาะก็เบิ่งมามีตำหนิแล้วก็สิว่าจังไดเนาะก็มื้อนั้นก็คือก็ธรรมดาก็มาฮอดแล้วก็ ก็สั่งไว้เรียบร้อยแล้วก็มาฮอดแล้วก็เลยก็บ่ได้บังคับก็คือแบบว่ากติว่ามีตำหนิเขาจับขึ้นก็เห็นก็คือแค่สังคมเนาะก็บ่ว่าความจริงว่าก็บ่มักในสาเหตุใดก็บ่บอกก็เลยอนุโลมให้ถือว่าก็มาไกลคันบ่อยากได้คงสิบ่มาฮอดถึงค่ายเหล็กนั่นก็คือให้อภัยกันไปเนาะครับเนาะอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันเนาะเออแต่ก็ ก็ ก็ควรพิจารณาพินิจให้ดีเนาะก็ควร เอ่อซื้อขายหรือว่าสั่งแล้วคันแม่นอาหารที่แบบว่าก็เน่าบูดได้ก็อาจจะเน่าเนาะ <laughs> แต่ผมนี่ก็คือคนใจกว้างมีน้ำใจพอเนาะก็มีเหตุมีผลเนาะก็คิดใส่ใจเพิ่นใจโตก็เลยว่าก็เรื่องส่ำนี้ก็มันแค่เล็กน้อยในเมื่อก็คือขอโทษแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะเขาว่าใจไม่รัก แต่สมควรที่จะให้ดีที่สุดก็คือพูดความจริงว่าก็บ่มักก็ตรงไหนที่แบบว่านั่นก็ก็เว้าความจริงเพราะว่าสิได้แก้ไขเนาะนั่นก็คือถือว่า ก็ให้อภัยเนาะบ่ว่ากัน เนาะแต่ก็อยากเตือนกันรายอื่นทั่วไปเนาะ สำหรับผมบ่โกหกคนเนาะคันรับปากแล้วก็คือคำใดคำนั้นเนาะ คันบ่ได้เรียกก็คือก็ต้องให้ค่าเสียหายปรับไหมก็ขอโทษขอโพยไปถือว่าสินน้ำใจนั่นคือเอกลักษณ์ของผมเนาะ เชิญขวาคู่เนาะแปดทิศขั้วคู่เนาะ ขั้วห้าห้าเนาะคำว่าขวาคู่นี่ก็คือก็บ่ได้จำตำหนิที่จานซีสองยาวกับเขาขวาเบิ้งว่ากับจุดแรกนี่ก็คือ กับมันคู่สองแม่นซับไส้ไปขวากับคู่สองแน่นอนเลยบ่ต้องทำตำหนิอยู่ตายากเข้าใจบ่เนาะนี่ก็คือแล้วจุดที่สองนี่ก็คือคู่หาแน่นอนบ่ต้องก็บ่ต้องก็ทำตำหนิกับคู่หาแน่นอนใส่ไปขวากับคู่หานั่นก็คือกะสั่นลงเนาะกะแท่งนี่ก็คือบ่หาตะกักจอเบ้าตาเลยตั้งกลางจานก็จอตัวยืนกับตัวขวดอย่างเดียวเบ้าตาให้ยกจานนี้เลยสุมรัดคนฝันเหล็ก <laughs> เนาะนี่ก็คือความสะใจของผมที่แบบว่าก็คือกะผมเตือนแล้วนี่ก็คือแนะนำแล้วก็คือสิ่งที่มันก็ยากก็ก็ยัง ก็บ่บ่สามารถที่ <laughs> ก็ ทำได้นะนะก็ก็อยากหาบอกง่ายๆก็คือจัดให้ได้นะผู้ใดอยากได้ก็ราคาเดียวกันครับผมเนาะก็เหล็กสองเม็ดเนี่ยก็คือ ก็มันลงได้แค่เออก็สองเม็ด เนาะก็ นั่นนั่นนั่นคันสามเม็ดเนี่ยมันสิลงได้คือยังขวบวกลบบ่ว่ากับผมท่านได้ ก็คิดค้นว่ามันลงได้บ่เนาะเพราะว่าผมเฮ็ดขึ้น เนาะเฮ็ดขึ้นเนี่ยก็คือสามารถขายได้เลยมักใส่ตันมักก็คือใส่โป่งกับขวลูกก็ แม่นลูกแบบว่าก็คือทนทานมุดน้ำมุดหยังได้บ่ตอนยากตาห่างตาเพียก็คือลูกชนิดนี้ใส่โป่งเนาะ มาทางนี้ก็คือขวดสองแน่นอนเนาะก็คือสองห้าสองแม่เนาะ มองเขาขวานไหมเห็นว่าก็สอง ห้าสองแม่นซับซ้ายไปขวาก็คือเก่าเนาะ นี่ก็คือ ก็ทางสั่นแต่ว่าก็บ่ต้องจำตำหนิที่ตานะก็จับเบิ้งกระลูกเหล็กก็หนักก็เมื่อกระลูกโซดาดินเนี่ยก็คือเบาอยู่แล้วเนาะก็ เลยก็คือง่ายเลยเออสิเอาคู่สองเนี่ยก็ตั้งพี่เลยเนาะขึ้นสองได้ทันทีบ่มีคำว่าขึ้นตัวอื่นขึ้นตัวอื่นก็คือพื้นแค่นั้นเนาะยกแห้ง เนาะขึ้นพื้นได้ <laughs> เนาะแต่สำหรับผมนี่ก็คือเดินโดยไม่ต้องเข้าครัวได้นะเออบ่ต้องเริ่มต้นด้วยทักษะแบบว่าก็เข้าครัวสักก่อนค่อยเดินซ้ายขวาหน้าหลังสำหรับผมก็คือ ก็บ่เข้าครัวจักเที่ยก็ได้ครัวสองสองห้าห้าเนี่ยก็คือเดินเรื่อยๆตลอดยืนพื้นเดินไปเรื่อยตลอดยืนพื้นก็คือก็ไปได้แน่นอนสำหรับผมครับเพราะว่าข้อผมออกน้ำหนักข้อได้ดีฝึกมาดียังก็ประสบการณ์ก็คือยี่สิบปีเนาะเออยี่สิบปีไปเนาะ เข้าวงการนี่ก็คือก็มาอยู่นี่ก็คือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีเออก็นี่เหมือนก็คือก็สองปีแรกนี่เหมือนก็ประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองปีอ่ะก็ฟันเหล็กอ่ะเข้าวงการที่แรกก็ขับเหล็กแปดทิศทันทีสนิทนี่แหละแต่ว่าบ่แม่นแบบนี้เด้ก็หนักสามกิโลเนาะเออ <laughs> ชมครับผมสี่สองยาวผมจะรับหนึ่งถึงหกขั้วห้าห้าเนาะ เนาะขั้วห้าห้าเด้บ้านขั้วห้าสอง <laughs> นี่ ขั้วห้า เนาะ ห้าอ่า ก็ผมจะครับ ก็สั่ง เอี่ยวถึงหกได้ไหมเนาะดูผมจะหลอกตัวเองอันดับแรกผมก็จะยืนสี่โชว์สาวนั่นสี่ยืนได้บ้าละสี่จักแล้วใครบ้าลูกเนาะ คันมองนี่ยืนไม่ได้ก็ยืนมองไหมเนาะโอเคติ้วอึ๊บ เนาะยืนสี่ นะนี่ลูกดินเนี่ยเนาะยืนสี่แล้วจะนับหนึ่ง <laughs> นับได้บ้าละหนึ่งจักแล้วใครบ้าลูกให้ใครยกก่อน <laughs> อารมณ์ดีให้มื่อนี้วันศุกร์เตะวันศุกร์ที่ยี่สิบนะมื่อนี้เปิดสนามยี่สิบละสายเทพสายเซียนน้ำหนึ่ง เนาะแปดทิศควบคู่มีแล้วเนาะ งานสี่ยืนอีกเตะอ่าบ่เป็นหยังครั้งที่สองให้โอกาสสามครั้งเนาะเพราะว่านี่เป็นท่ายากเดินโดยไม่ต้องเข้าครัวเนาะ สั่งเอี่ยวลูกหน้าหงายกับหลัง เนาะ แก้วจะลืมพี่ลงนั่นนับสองเดะบ่รู้จักเดะขวมันเดะเออขวมันบางนี่หาแม่นบ่ใช่ไหม <laughs> เนาะคอยก็ก็เข้าขวก็บนทันทีแม่นับสองแม่ก็คือเนาะเข้าขวแม่ก็คู่สองแม่ เนาะ <laughs> เนี่ยนับสามเดะเนาะนับสามขันเสียวซ้ายขวาก็หมุนมา ข้างซ้ายขวาแม่ก็สอง สี่กับสามบ่กลับทางกันเด้มันจะค่อยสิขึ้นขันสี่สองก็คือทางเดียวกันเนี่ยกับมันสี่ขึ้นสี่กับสามเออเบิ้งว่าบาเซียนี่ขันสองคู่ไปทางหน้าสิขึ้นสี่กับสามใช่ไหมเนาะ <laughs> นี่หลักกับมองมันนั่นปวดหัวอีกอันนึงเนาะก็คือขวาคู่เนาะเวลาเฮาสิฟันซ้ายขวาเนี่ยมันบ่ได้สองคู่เด้ต้องสองซับหน้าเนาะสมมติว่าขึ้นสองแล้วเหรอดอกนี่ก็สองนี่ก็ให้สามอยู่ทางนี้ดอกนี่ก็ให้เพราะว่าขวามันนี่ก็คือ ก็สองอยู่อยู่เอ่อหนึ่งกับสามแม่เนาะ เออมันบ่แม่นว่าก็คือก็สองมาอยู่ก็มองอันอัน นี่แม่เนาะมองนี่เป็นหาแต่นี้บัดเนี่ยเนาะมันก็เลยได้ซ่องกลับกันทางนี้เข้าขวาสองแล้วมันก็ทูดลงมามันจะค่อยขึ้นสามลูกอ่าคันเอาทางนี้ก็คืนว่าลูกหนามาละอันนี้คันเอาดอกไม้ไปทางหน้าก็ขึ้นสามเป็นลูกหนาเนาะเพราะฉะนั้นหมุนมันจังซี่ก็เป็นซ้ายขวาแม่นว่าล่ะก็ต้องเออ ก็ลูกหนาทั้งสองทางแม่คันเจ้าสิอันซ่องเอี้ยวไว้หนาสิทางนี้มันขึ้นสี่นั่นเด้ทางนี้ขึ้นสามนั่นเด้เนาะ <laughs> เพราะฉะนั้นต้องทำความรู้จักอีกขันหนึ่งนั่นก็คือสองหกกับเอี่ยวมันจะขึ้นสามงุบเข้าเนาะก็เป็นซ้ายขวาเนาะนับสาม นั่นขึ้นขึ้นได้เด้นี่เนาะ เพราะว่าหยังก็คืนมันก็ก็แห้งเติมหนึ่งเยอะเนาะก็บ่แม่นว่าคืนอ่อน <laughs> <laughs> เนาะคืนมันก็แห้งเติมหนึ่งเยอะถ้าพวกเราจะขึ้นแล้วก็ทำน้ำหนักคอลดลงอีก สะบัดคอเร็วก็เก่าเนาะสามขึ้นได้ทันทีเนาะ นับสี่เดี๋ยวตีพื้นตอนหมุนเนาะปวดหัวแล้วจะหยุดหมุนนะตีพื้นมองไหนล่ะบ้านเด้อมองไหนมีแม่เหล็กกับมองนั้นละขึ้นพื้นได้นะมองนี่ก็มีมองนี่ก็มีมองนี่มองนี่ ก็มีถึงสามมองคอยเลือกมองกลางมองออกน้ำหนักคอได้ดีเนาะยกพื้นสี่ได้บ่ติ้ว นั่นเสือกไม่ได้เตะ <laughs> เนาะยายก็ยกพื้นสี่ก็บ่ได้ขี้ไล่ให้สินได้สินมันติจักแล้วใครบ่รู้หรือว่าใครยกไว้เกินไปวะฮะใครก็บ่รู้บางครั้งใครบ่รู้ให้คอยทดสอบอีกบางครั้งที่สองก็ตีละเนาะ ก็เพิ่งเฮ็ดสำเร็จเสด็จน้ำไม่ไหม้นี่แม่เนาะ นั่นเด้ข่อยก็ครั้งที่สองข่อยก็ปรับข้อไม่ข่อยก็ทำได้คือเก่าแม่นับสี่หาข่อยก็เข้าขวามองนี้เลยจุดเก่านี้เลยบ่ต้องสับลูกไปใส่มองนี่จุดหาแน่นอนแม่สิใส่ไปขวาขวาไปใส่ก็หาแน่นอนนับห้าเนาะง่ายบ่มันจะว่า สะบัดคอแม่ขันยกแข้งก็ขึ้นพื้นสามแม่เนาะเห็นว่านั่นเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือเป็นตามคาดที่ผมว่าเนาะก็เพราะฉะนั้นสะบัดคอให้เร็วที่สุดบ่ให้มันกระพลิกไปอีกพลิกที่สองเนาะให้มันพลิกแค่พลิกเดียวเนาะสะบัดข้อเร็วไม่มีสิทธิ์พลิกสองพลิกนี่ นี่เนาะเป็นหาบ่เหมือนเมียงนานก็คือการเข่าขวคือพลิก สะบัดข้อให้เร็วที่สุดถ้าขึ้นแห้งขันขึ้นอ่อนมาเนี่ยยกกับเยินเยินเด้าซาซามันจะค่อยขึ้นขวให้ <laughs> น้ำหกเดี๋ยวบัดนี้เนาะน้ำหกนี่เคยก็คือต้องทูดขึ้นบนหรือว่ากะ กะทูดลงมาแล้วซ่องหกเนาะ เออใครแม่เจ้าว่าซ่องหกเดี๋ยวเจ้ากะสับซ้ายไปขวากะหกกะขึ้นมาได้เนาะ เออมันมาคือนั่นเนี่ยนี่ก็คือ ซ่องหกเนาะคันสี่สุดบนก็คือกะซ่องเอียวแม่กะลูกหลังได้แค่นั้นแม่แม่สับซ้ายไปขวากะลูกหลังคือเก่าแม่บ่ขึ้นเอียวแม่เนาะชมครับผมน้ำหกเนาะ แล้วก็เสกก็ไขปัญหาให้เบื้องนี่ก็คือ ตั้งหาอีกบัดนี้เนาะแล้วสับซ้ายไปขวาเนี่ยคันขวาบวกลบขวา หาสองเนี่ยก็มันสิขึ้นลูกหนาได้ก็คือเอียวแต่นี่สับลูกแล้วก็ขึ้นหกคือเก่าเนาะเวลาเข่าขวาแล้วทู่หลังลงมาก็ขึ้นแค่ลูกหนาเนาะแม่นสับซ้ายไปขวาก็ขึ้นลูกหนาคือเก่านั่นคือข้อเสียมันเบิ่งสับซ้ายไปขวาเนาะนี่ก็ลูกหนาคือเก่าเพราะฉะนั้นก็คืออยากได้ขวาคู่ก็เฮ็ดขึ้นแล้วเนาะก็สนใจก็ง่ายๆก็ทางมาครับผมเนาะก็ได้ สองก้อนคันเอาชุดนี้เนี่ยก็ซ้ำได้สามขวด เออซ้ำได้สามขวดในชุดเดียวเนาะขวด คู่หาคู่สอง ขวดคู่หกคู่เยาขวดคู่สามคู่สี่เนาะแล้วบัดนี้ก็ขวดหกหกบัดนี้อันนี้ขวดตายบัดนี้เนาะนี่ จุดแรกคือหยัง เนาะเอียวแม่นสับซ้ายไปขวาก็เอียวคือเก่าเนาะเห็นหมีเนาะนั่นพูดลงมาก็ขึ้นลูกหนาคือเก่าสับซ้ายไปขวาก็ขึ้นลูกหนาคือเก่าสามเนาะมองนี่ก็คือก็หกแน่นอนเนาะนี่ขึ้นพื้นได้นั่นก็คือก็ก็อีกแง่หนึ่งของมันก็คือเหล็กเนี่ยคือจุดเข้าขวตีพื้นได้เนาะเข้าขวได้แล้วก็เดินโดยไม่ต้องเข้าขวได้ค่ะรู้จักน้ำหนักข้อมือเนาะนั่นก็คือเดินได้หลายทิศทาง นะแต่ขันคนฝัดไปแล้ว ก็รอดนะก็รอดจากการเจาะได้อีกคือเก่าเนาะนั่นคือการฝึกครับผมเนาะแล้วตั้งจุดแล้วก็ฝัดได้เลยเนาะก็มีหลายปัจจัยหนึ่งก็คือ กระเบื้องท่ายกตามคลิปเนาะขันบ่สามารถเปลี่ยนแปลง มือกับของได้ก็คือฝัดบ่ได้แต่ว่าโซดาเนี่ยก็ ก็ ก็แล้วแต่มันสิขึ้นจังไดแม่นบ่ล่ะผู้นึงฝัดแห้งก็ขึ้นดีผู้นึงฝัดค่อยขึ้นดีเนาะอันนั้นบ่ได้จำกัดแต่เหล็กนี่ต้องจำกัดครับผมต้องเข้าใจเนาะ นี่ขั้วหกหกเนาะเข้าขั้ว บางนี่ก็เป็นเอี้ยวแม่เข้าขั้วแม่ เนาะเอี้ยวหกเอี้ยวเนาะซ้ายขวานี่ต้องส่องกลับทางเนาะ มาจะนับหนึ่งถึงหก ก็ขวมันก็เข้าได้จังซี่นะหนึ่งขวเนาะเนาะก็มาจังหมุนมาจังซี่ก็ ซ้ายขวาเนาะ เนาะแล้วก็เข้าขวา เอาเข้าขวาพี่ดิบัดนี้เนาะ
เป็นลูกกำพร้าคอยมีแต่แม่
มันจะไปขึ้นคู่ขึ้นแม่เอาเฮี้ยงกันจังซี่ขึ้นชีกแน่นอนเนาะขึ้นหัวกับเอียว <laughs> มันบ่คือขวบวกลบเด้เนาะนั่นความต่างของมันมีแน่นอนระหว่างขวบคู่กับขวบวกลบเนาะ มาขวหกเอียวลองสั่งเอียวถึงหกเนาะ แทง นี่นับหนึ่งเนี่ยก็ยืนสี่นี่ก็คือ ก็ต้องหาจุดยืนมองที่จุดยืนแม่นก็คือนี่เนาะ เพราะว่าขวหกเอียวก็หน้าแม่เหล็กยึดตาหกตาเอียวสิไม่ยึดยืนมองเดินหน้าหลังเนี่ยก็คือมันน้อยโอกาสขึ้นแม่เหล็กถีบมันไงมันมีเนาะยืนมองนี่ครับผม เนาะยืนสี่เนาะยืนสี่แล้วก็นับหนึ่งเนาะ ขนับหนึ่งแปลกแหวกแนวกับมาทั้งพี่ก็ย้ายออกข้างสิกับเบิ้งเรามันบ่ถึงลักษณะเออมันแปลกแม่นบ่ละเพราะก็ยับมาทางนี้เนาะก็ประมาณนี้เนาะก็ขึ้นเอียวแน่นอนบ่ต้องว่ากระดอกใดหกดอกใดเอียวก็คือจำแถวก็มองจุดแรกมันนี่ก็คืออิวคู่เอียวแน่นอนเนาะนับหนึ่ง เนาะ นับสองนี่บัดนี้ก็คือขันเอาซ้ายขวาก็ได้เอ้ยขันเอาซ้ายขวาเนี่ยเขาให้ซ่องตองเด้ตองเขาให้ซ่องเด้ซ่องกับทางกันบ่ได้ซ้ายขวาเอาบ่ได้เนาะขันมันขึ้นตองแล้วซ้ายขวาบ่ได้ขึ้นตองขวาแล้วก็มีสิทธิ์แค่ว่าหน้าหลังกระทูดลงมาแค่นั้นสองสองแค่นั้นเนาะ <laughs> แล้วบัดนี้เขาเห็นทูดลงเนี่ยเขาใส่เบ้าตาสองได้ทันทีแต่ว่าเขายกแข้งขึ้นพื้นขวาได้เนาะนี่ยกแข้งขึ้นพื้นขวาได้ เนาะเออก็ก็ก็หลอกได้เยอะเนาะมันว่ารับบ่ได้เนาะก็มีสิทธิ์ได้คือกันเหล็กของค่ายเหล็กหัวฐานมันแปลกแหวกแนวอยู่คือกันเนาะนี่ต้องขวแล้วเขาต้องได้ซองเออ ก็คันเฮาบ่คันเฮาอยากเอาลูกหลังเฮาก็เลื่อนมาพี่เลยก็เฮาซองหาไว้ทางหน้าเนาะก็มาวักพี่เลยวักพี่มันก็สิขึ้นสองลูกหลังให้ทันทีเนาะเออเพราะว่าคันซับลูกบางนี้มันก็ขึ้นขึ้นอันนั้นลูกหน้าคือเก่ามาแล้วอยากเอาลูกหลังก็มาทางนี้เลยนับสองเนาะเห็นแล้วก็สองขึ้นทันที <laughs> เนาะนับสามนี่ก็เดินโดยบ่ต้องเข้าขวเฮ็ดจังไดก็บ่รู้ก็เบิ่งข่อยเอาเองข่อยบ่รู้ว่าจะอธิบายจังไดเบิ่งข่อยถ้าที่เปิดแรกสิได้บ่นับสามเนาะเห็นว่าบ่ได้เนาะได้ดอกเดียวเนาะเปิดที่สองเดี๋ยวเออสองแล้วก็นับสามแม้ข่อยสินับจังไดละบัดนี้เนาะขึ้นมาขึ้นยากให้แท้เนาะข้อสอบด็อกเตอร์เด้นี่เป็นโจทย์ยากสำหรับคนฝัน <laughs> นับสามเนาะงานข่อยเฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะนะโจทย์ยากก็ได้นะข่อยบ่ยอมนั่นเดี๋ยวข่อยต้องทำให้ได้ได้นับสี่เนี่ยเดี๋ยวก็โจทย์ยากอยู่ที่ตีพื้นนี่เนาะเออ <laughs> ข่อยก็เอาหม่องกลางจานหม่องข่อยออกน้ำหนักคอได้ดีเนาะนับสี่เนาะนั่นยังมาเข้าขวดนึงเยอะเนาะแต่ขนาดมองออกน้ำหนักคอได้ดีๆก็เพราะว่าก็มันยากอยู่เด้ก็เห็นข่อยฟัดจังที่ว่าง่ายๆบ่แม่นเด้ <laughs> ต้องสามเลยนะสามซ้ายไปขวาซ้ายดีกว่าเราเนาะเปลี่ยนขึ้นให้มันเนาะตีพื้นครั้งที่สองเนาะนับสี่เนาะนั่นครั้งที่สองยังได้ได้รวดแหมเนาะน้ำหาบัดนี้เดินโดยบ่ต้องเข้าครัวอีกบัดนี้เนาะข่อยสิลองเอาลูกหน้าฟังทั้งก้นมันสิได้บ่เนาะนับห้าได้เยอะนับหกก็จุดกลางเลยก็บ่ต้องเอาหม่องอื่นเลยก็แม่นซ้ายไปขวาก็หกคือเก่านี่นับหกทันทีเนาะฟันแห้งขึ้นพื้นสองเนาะโอเคป่ะครับผมอยากได้ก็ทักมาเด้อเออกระเซียนที่แบบว่าก็คือก็บ่อยากเห็นตำหนิที่ตาโลกนั่นน่ะก็เฮ็ดให้แล้วเนาะมั่นใจบ่เออหรือว่าก็ก็แกล้งเว้าซื่อๆ <laughs> เนาะก็บ่เป็นหยังเนาะก็เพราะว่าหยังว่าที่ก็คือก็ผมบ่ได้ประจานบ่ได้ก็นั่นเด้เนี่ยก็คือก็อยากเตือนคนอื่นต่อไปคันสั่งแล้วก็คือก็มานั่นแล้วก็คือบ่มักก็เฮ็ดจังใดได้ก็ก็ส่งคลิปส่งหยังให้เบิ่งคือตกลงปลงใจกันเรียบร้อยแล้วแหมเนาะแต่ว่าก็เห็นใจมุ่งมั่นมาถึงที่แล้วเนาะก็ถือว่าก็ใจมีเนาะแต่ว่ามาฮอดแล้วก็ก็บ่บ่ได้แต่ตามฮักตามมักเนาะก็บ่ได้ว่ากันแต่นี่ก็มาแล้วครับใหม่ล่าสุดแปดทิศขั้วคู่เนาะเออ <laughs> โอเค